สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คลิปนี้คลิปดวงชะตารายสัปดาห์ครับ สามถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวรายงานเกี่ยวกับการโคจรของดวงดาวซะก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์ครับ อยู่ที่ราศีเมษภพที่สามหรือภพสหัชชะของดวงชะตา ได้ตำแหน่งมหาอุด ส่วนดาวพระจันทร์นั้นเนี่ยโคจรถึงสี่ราศีเลยนะครับ วันที่สามพฤษภาคมเนี่ยอยู่ภพวินาศ นะ สี่ถึงหกพฤษภาคมเนี่ยดาวพระจันทร์มากุมลัคนาของท่านนะ เจ็ดถึงแปดพฤษภาคมครับ พระจันทร์นั้นโคจรเข้าสู่ภพการเงินนี่นะเริ่มจะดีแล้วนะครับ วันที่เก้าพฤษภาคม ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ภพสหัชชะนะนะครับ พระอังคารครับอยู่ภพที่ห้าของดวงชะตาหรือว่าภพปุตตะนะเป็นดาวที่อยู่ถูกธาตุ นะ ดาวพุธครับโคจรอยู่ในภพพันธุ นะครับราศีพฤษภ ดาวพฤหัสกุมลัคนานี่เป็นนระอุดมเกณฑ์เป็นนระองค์เกณฑ์นะและ ดาวพระศุกร์ครับ สี่ห้า สามสี่ห้าเนี่ยยังอยู่ที่ ราศีเมษภพที่สามพอวันที่หกพฤษภาโยกเข้ามาสู่ราศีพฤษภภพพันธุนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรนะนะครับ ดาวพระเสาร์อยู่ภพวินาศเป็นเกษตราธิบดี ราหูอยู่ภพที่สี่นะดาวราหูคือดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวของท่านและดาวเกตก็อยู่ภพสุภะ อ่ะมาว่ากัน วันที่สามเนี่ยดาวพระจันทร์อยู่ภพวินาศนะแถมดาววินาศเป็นเกษตรซะด้วยนะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะวันที่สามสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะยังจังหวะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พอสี่ถึงหกเนี่ยโอเคแล้วปลอดโปร่งเพราะดาวพระจันทร์มากุมลักนะกุมลักและแถมยังเจอดาวพฤหัสด้วย เป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่ เป็นคู่ธาตุแต่ก็เป็นคู่ศัตรูนะ แต่เป็นคู่ศัตรูที่เบาครับ เพราะว่าพระจันทร์กับพฤหัสเนี่ย เขาว่าพฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียมิให้พักต้องเสียขันหมากมั่นดีไม่ดีจะเจอคู่ <laughs> นะ เขาเรียกว่า จะเจอคู่ที่ถูกใจ นะจะเจอคู่ที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนี่ <laughs> จะลัคนาราศีกุมนะบอกแล้วมันเป็นยังไงอาจารย์ไม่ถูกถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเขาเรียกว่ามันอาจจะเจอกันโดยที่ ไม่ทันตั้งตัว อ่าเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บอ่าเป็นลักษณะนี้พระจันทร์พฤหัสเจอกันเนี่ยแถมยังอยู่ใน กลุ่มรักแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสเลยทีเดียวนะครับก็คือเนี่ยติดตรงความเป็นคู่ศัตรูเนี่ยมันจะเสียตรงนี้นิดเดียวแต่ต้องบอกว่านิดเดียวจริงๆนะคือพระจันทร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ศัตรูแบบเบามากๆเนื่องด้วยเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่และเป็นดาวธาตุเดียวกัน นะไม่ทำร้ายกันมันเหมือนกับลูกสาวกับ ลูกสาวกับ พ่อ อาจจะถกเถียงคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ไม่ได้รุนแรงหรือเกลียดกันหรือ ทำร้ายกันจะเป็นลักษณะนี้นะ พอวันที่เจ็ดถึงแปดพฤษภาคมนั่นแหละ นะดาวพระจันทร์เข้าพบการเงินแล้วดาวการเงินก็ดีนะเข้าพบการเงินและดาวการเงินอยู่ไหนมาอยู่ที่ลัคนานี่นะกุมรักแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีกุมณระองค์เกณฑ์ณระอุดมเกณฑ์นะณระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักแม้แต่องค์เดียวยศนั้นนาพัน ชัดเจนเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนระคือโสโลวุโธชีโวสุโกเล่าสหัสชาตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภาเห็นไหม พฤหัสเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ดาวศุกร์ก็เป็น อุดมเกณฑ์ตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมแล้วอุดมเกณฑ์ธรรมดาที่ไหนเป็นเกษตราธิบดีซะด้วยนะโดดเด่นเลยทีเดียวนะ เกี่ยวกับบ้านทรัพย์สินเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะหลักทรัพย์ครอบครัว ดีครับนะดียาวเลยถึงสิ้นเดือนเลยนะถือว่าใช้ได้สำหรับ ลัคนาราศีกุม ดูดีดูดีไม่ต้องกลัวนะครับ อังคาร นะอังคารอยู่ภพที่ห้า ปุตตะ ก็ไม่เสียหายอะไรดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะก็เรื่องโครงการงานใหม่ๆก็ยังเดินหน้าทำได้ต่อไป นะครับ เก้าพฤษภาคมนะสุดสัปดาห์แล้วกันมาจบสรุปเลยก็คือพระจันทร์จะโคจรเข้าภพที่สามไม่เสียหายเท่าไหร่แต่พระจันทร์เนี่ยพอโคจรเข้าสู่ราศีเมษซึ่งมีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ แบบนี้จันทร์ดับนะวันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ยตรงกับแรมสิบสามค่ำ นะ บางคนบอกอ่าจันทร์ดับมันก็ต้องแรมสิบห้าค่ำนี่ครับอันนั้นมันดับในปฏิทิน นะก็คือนับวันขึ้นข้างขึ้นขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบสี่ค่ำถ้าเป็นเดือนขี้ขึ้นสิบห้าค่ำแรม อ่าแรมสิบสี่ค่ำนะถ้าเป็นเดือนคู่เนี่ยเดือนอย่างเงี้ยตอนนี้พฤษภาคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนหกเดือนหกก็จะมี ขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำ อ่านะครับฉะนั้น มันดับตั้งแต่สิบสามค่ำแล้วครับเพราะว่าร่วมอาทิตย์เมื่อไหร่ก็ดับแล้ว นะครับถึงแม้ว่าพระอาทิตย์จะอยู่ปลายราศีพระจันทร์อยู่ต้นราศีถ้าร่วมราศีเดียวกันดับทันที จันทร์ดับนี่ก็ไม่ค่อยดี อยู่ในภพสหัชชะเกี่ยวกับการเดินทาง นะแล้วจันทร์ดับเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของกลางค่ำกลางคืนซะด้วยฉะนั้น ก็นะ ล็อกดาวน์แล้วนี่ <laughs> นะก็ เคอร์ฟิวด้วยนะ จำกัดเวลาในช่วงกลางคืนก็เป็นไปตามนั้นนะเป็นไปตามนั้นก็กลางค่ำกลางคืนก็ เรียกว่า ถ้าไม่มีธุระสำคัญหรืออะไรก็อยู่บ้านนะครับ สนุกสนานร่าเริงนะดูทีวีดูหนังดูซีรีส์ดูกีฬาดูอะไรสร้างความบันเทิงเริงใจไปแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระให้จิตใจสงบนะ ก็ถือว่าดวงของท่านก็อยู่รอดปลอดภัยไม่เป็นปัญหาอะไร นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะสวมหน้ากากกันนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างไม้ล้างมือให้บ่อยๆถ้าต้องไปไหน นะถ้าต้องไปไหนถ้าต้องออกไปข้างนอกไปซื้อของไปหรือไปส่งงานไปอะไรถึงแม้จะ work from home ก็ตามนะแต่บางท่านก็ต้องแหมต้องแวะไปออฟฟิศไปส่งงานไปอะไรอย่างเงี้ย เดินทางก็ระมัดระวังนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่รอดปลอดภัยนะชาวลัคนาราศีกุมดวงดีก็จริงแต่แต่ดวงดีกับ ติดโควิดนี่มันคนละเรื่องนะ <laughs> มันมัน มันต้องระมัดระวังไปหมดอะตอนนี้ทุกราศีอะมีโอกาสหมดนะด้วยจำนวนของการแพร่กระจายของเชื้อนะต้องระมัดระวังนะแต่ว่าดวงชะตาท่านเองเนี่ยต้องบอกว่าดวงดวงดีทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ บุคคลด้วยดวงบุคคลเป็นยังไงนะแต่นี้ภาพรวมชาวลัคนาราศีกุมอ่ะก็คือดาวพฤหัสกุมลัค นั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาที่ดีแหละครับนะก็ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะจริงๆกุมอ่ะดียาวดีภาพรวมภาพรวมในระดับปีดีในระดับเดือนก็แจ่ม นะในระดับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วพบกันใหม่นะครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ